สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ของการเดินทางนะครับ Day ยี่สิบ ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Salzburg นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามาจากการท่องเที่ยวประเทศเยอรมันมาแล้วนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด วันนะครับแล้วมาจบที่ Berchtesgaden ก่อนที่เราจะนั่งรถบัสสาย แปดสี่ศูนย์ เข้ามาที่เมือง Salzburg นะครับ แล้วเราก็เที่ยวกันประมาณ สอง วันนะครับ แล้ววันนี้นะครับจาก Salzburg เนี่ยเราจะไปต่อกันที่ Gilgen St.Wolfgang แล้วก็จบที่เมือง Bad Ischl นะครับ เส้นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือเส้นรถบัสนั่นเองนะครับ ทีนี้จาก Salzburg มาเมือง St.Gilgen เนี่ยทำไมมา St.Gilgen เพราะว่า St.Gilgen เนี่ยเป็นจุดต่อเรือจุดแรกนะครับ ก็คือเราจะนั่งเรือเขาเรียกว่าเรือล่องทะเลสาบนะครับ คือ St.Gilgen เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเรือไปลงที่ St.Wolfgang นะครับ St.Wolfgang ก็เป็นหมู่บ้านริมทะเลสาบ คือเป็นจุดวิวที่สวยที่สุดของทะเลสาบวูฟกังซีเซนะครับ ทะเลสาบวูฟกังเซเนี่ยมันมีหมู่บ้านอยู่ล้อมรอบเนี่ยหลายหมู่บ้าน แต่ว่าจุดของ St.Wolfgang เนี่ยคือจุดที่สวยที่สุดนะครับ แล้วหลังจากที่ St.Wolfgang เสร็จปุ๊บเราก็จะนั่งรถบัสกันต่อนะครับ ก็ไปจบที่เมือง Bad Ischl Bad Ischl สำคัญยังไง Bad Ischl ก็จริงๆแล้วมันเขียนประมาณเหมือนแบดนะครับ จริงๆแล้วคือภาษาเยอรมันก็อ่านบาสนะครับ บาสก็ถ้าเมืองเราจะถ้าเราดูตามแผนที่เนี่ยจะเห็นเมืองที่มีชื่อขึ้นต้นว่าบาสเนี่ยอยู่เยอะเลย ถ้าเมืองไหนมีชื่อขึ้นต้นแบบนี้ก็คือเป็นเมืองที่มีน้ำแร่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติ
จำได้ว่าคำว่า bad หรือ bad เนี่ยก็คือคำว่า bath ของภาษาอังกฤษ bath
เออ ใช่ก็คือหมายความว่าเมืองนั้นก็ต้องมีโรงอาบน้ำเป็นแหล่งน้ำเอ่อน้ำร้อนน้ำร้อนธรรมชาติเหมือนญี่ปุ่นที่มีแบบน้ำพุร้อนอยู่เต็มไปหมดทั้งประเทศเลยอย่างเงี้ย
สรุปก็คือเป็นออนเซ็นของเยอรมันใช่ไหมของ Austria
ใช่ใช่แต่ว่าเราไม่ได้จะไปออนเซ็นนะครับ แต่ว่าเมือง Bad Ischl เนี่ยก็เป็นเมืองที่สวยงามคือสวยงามยังไง มันจะแตกต่างจากเมืองก่อนๆตรงที่ว่าเมืองก่อนๆนี้ประมาณว่าคลาสสิก มีโอทาวที่คลาสสิกตึกสวยงามอลังการอะไรอย่างนี้ แต่นี่เหมือนแบบเมืองรีสอร์ท Ischl เป็นที่ตั้งของไคเซอร์วิลล่า ไคเซอร์ในภาษาเยอรมันก็เท่อย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือแปลว่า king นั่นเอง วิลล่าก็เหมือนเป็นคฤหาสน์ของ king
จากซาลซ์เบิร์กมาตรงเนี้ยมันขึ้นรถบัสใช่ป่ะแล้วมันไม่มีรถไฟเหรอหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะข้ามทะเลสาบอันเนี้ยมันแพงใช่ป่ะเราไปตรง St.Wolfgang เลยโดยที่ไม่นั่งเรือได้ไหม
เอ่อคำถามแรกเรื่องรถไฟมา St.Wolfgang มีไหมคำตอบคือไม่มี เพราะว่าเส้นรถไฟเนี่ยจากเมือง Salzburg เนี่ยเขาจะขึ้นอ้อมขึ้นข้างบนไปที่เมืองแอดนังพันเชมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยเออนี่เนี่ยเส้นสีดำเนี่ยถ้านั่งรถไฟเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนแล้วเนี่ยเส้นสีดำก็คือลงมาเขาจะไปอ้อมขึ้นบนแล้วก็ลงมาที่โอเบอร์โทรน คือตรงตรงข้าม Hallstatt นั่นแหละ ใครจะมา Hallstatt โดยรถไฟเนี่ยเขาก็อ้อมขึ้นข้างบนแล้วก็มาจบที่ตรงนี้ แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของ scenery ก็คือวิวที่สวยงาม ฉะนั้นใครจะมา Hallstatt ต้องการดูวิวที่สวยงาม โดยทางรถบัสก็ต้องมาทางรถเมล์เส้นนี้เหมือนกัน ส่วนคำถามที่สองคือไม่นั่งเรือข้ามทะเลสาบกังเซได้ไหม มีได้ได้ก็คือเราจากตรงเนี้ย Salzburg เรามาลงที่ St.Gilgen ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องลงไง เราก็ไปต่อ มันก็จะวิ่งมาทางด้านใต้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มาจอดที่ประมาณตรงนี้ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ S T R O B L เนี่ย หมู่บ้านเนี่ย ก็มามาจบที่หมู่บ้านนี้ หรือถ้าใครไม่ลงที่หมู่บ้านนี้ก็รถเมล์ก็ไปต่อที่ Bad Ischl ต่อ ก็คือนั่งรถเมล์ก็ได้สรุปแล้วนะครับ แต่ว่าเราบ้าทะเลสาบเราก็เลยนั่งเรือล่องล่องทะเลสาบ
คือจริงๆแล้วตอนแรกเราจองโรงแรมเอาไว้ที่ St.Wolfgang ใช่ป่ะเนี่ยเป็นปักหมุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือจองเอาไว้แล้วแต่ว่าในวันถัดไปอ่ะเราเกิดโลภขึ้นมาว่าเราไม่ได้เที่ยว Bad Ischl เลยทั้งๆที่เราผ่านแต่ว่าไม่มีเวลาในการเที่ยวตรงนี้เลยก็เลยคิดว่าอยากจะไปเที่ยวตรงนี้ก็เลยได้ไอเดียว่าเปลี่ยนโรงแรมดีกว่า เปลี่ยนจาก St.Wolfgang ไปอยู่ Bad Ischl ก็หมายความว่าเราจะได้เดินตรงนี้ก็หลายชั่วโมงอยู่นะแต่ว่าเราต้องลากกระเป๋าเดินเพราะมันไม่มีที่ล็อกเกอร์ไม่ได้มีสถานีรถไฟเราก็ต้องลากกระเป๋าเดินอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าข้อดีก็คือเราได้เที่ยว Bad Ischl เพิ่มแล้วก็ Bad Ischl เนี่ยมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย แต่ St.Wolfgang มันไม่มีมีแต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์ซูเปอร์ก็ไม่รู้นะ แล้วก็ Bad Ischl ก็ราคาโรงแรมราคาถูกกว่าด้วย
เพิ่มอีกนิดนึง คือ Bad Ischl เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่คนจะไปต่อ Hallstatt เนี่ย เท่าที่เคยอ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะผ่านผ่านเลยไป เหตุผลไม่ใช่อะไรไม่มีเวลาแวะ หรือแวะก็ได้แวะแค่นิดเดียว แต่ว่าตอนแรกเราก็กะจะผ่านเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเรื่องของโรงแรมว่าโรงแรมที่ St.Wolfgang ก็ราคาแพงกว่า แล้วก็บังเอิญว่า Bad Ischl จริงๆก็แพงไม่แพ้กันเลย แต่ว่าบังเอิญมีอยู่โรงแรมหนึ่งที่ดูดีดูดีข้างสถานีรถไฟด้วย แล้วอยู่ดีๆราคาเขาก็ลดลดลงในราคาที่จับต้องได้ก็โอเคงั้นเอา Bad Ischl แทน เพราะว่าวันถัดไปเนี่ยเราก็จะได้ไป Hallstatt เร็วขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเราอยู่ St.Wolfgang วันถัดไปเราจะไป Hallstatt แล้วก็รถเมล์ St.Wolfgang มา Bad Ischl แล้วก็รถไฟมาลงตรงนี้ก็ช้า เราก็ได้แค่ผ่าน Bad Ischl อยู่ดี ฉะนั้นเราสรุปทริปนี้เราไม่เราไม่ได้แค่ผ่าน Bad Ischl เราจะเที่ยว Bad Ischl ได้เยอะพอสมควรเลย อันนี้คือการเดินทางจากเมือง Salzburg ของเรานะครับ เราที่พักของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณทางขวาบนของเมืองนะครับ ที่ถนนนี้เลยนะครับเชลมูเซอร์ฮับสตาทับสตาเชอร์เนี่ยนะครับ ก็ ป้ายรถเมล์ที่เราจะขึ้นได้ก็คือสองจุดนี้ จากที่ดูในเว็บ ส่วนรถที่จะไปก็คือบัสสายหนึ่งห้าศูนย์ บัสสายหนึ่งห้าศูนย์ขึ้นได้เฉพาะตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ จริงๆขึ้นได้ตั้งแต่ Salzburg Hauptbahnhof แล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าเราอยู่โรงแรมไงเราเคยอุตริมาว่า เฮ้ย เราขี้เกียจเดินไป Hauptbahnhof ว่ะ มีแถวแถวบ้านเราเนี่ย <laughs> แล้วที่เราพักเนี่ยมีไหมมี มีแต่ว่าป้ายสองป้ายเนี่ยเขาไม่บอกว่าจอดหรือเปล่า เราก็เลยเดาว่าสงสัยต้อง เออเขาเขาบอกแต่สองป้ายนี้เราก็เลยคิดว่าคงต้องไปขึ้นเฉพาะสองป้ายนี้แหละ ถ้าเกิดว่าจะหาสายรถเมล์เราก็เข้าเว็บเว็บนี้ได้ทั้งรถเมล์ทั้งรถไฟก็เว็บนี้แหละ โอ อี บี บี ดอท เอ ที นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้คือชื่อป้ายใกล้ๆโรงแรมของเรา แล้วก็นี่ปลายปลายทางที่เราจะไปลงรถเมล์ป้ายนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขึ้นเรือนะครับ แล้วเราก็ใส่วันที่ อันนี้คือวันที่ที่เราจะไป แล้วก็ระยะเวลาใส่แค่เลขนี้เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องใส่จุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เสร็จไปเลย มันก็ขึ้นมาแล้ว ต่อเดียวถึง ก็ถ้าอยากเพิ่มรอบมากกว่านี้ก็ later ปุ๊บ แล้วเราก็กดดูรายละเอียด เอาตอนเก้าโมงแล้วกัน นี่ไง นี่ไงครับ ก็สายหนึ่งห้าศูนย์ อ่า อยากรู้ว่าผ่านป้ายไหนบ้าง ก็กดนี่เลย show immediate stop กดไปนี่ก็ป้ายไหนบ้าง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ไปจบที่ St.Gilgen Busbahnhof ไม่มีรถไฟไง ก็เลยมีแต่เป็น Busbahnhof ถึง St.Gilgen แล้วนะครับ ก็ลงบัสที่ป้ายนี้มีอยู่ป้ายเดียวนี่แหละ เสร็จแล้วก็จุดขึ้นเรือก็คือตรงนี้ เราก็มีเวลากันประมาณเกือบเกือบสี่สิบนาที หรือสี่สิบกว่านาทีนี่แหละ ก็เดินหมู่บ้านเนี้ย จริงๆหมู่บ้านนี้ก็สวยนะ เสียดายวันนี้เราต้องลากกระเป๋ากัน แล้วเราก็พอขึ้นเรือตรงจุดนี้ปุ๊บก็จะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฝ้าของให้ขี้เกียจเดิน
ไม่ได้ ไปแล้วก็ต้องขยันเดิน ต้องเอาให้คุ้ม รอบเรือของเอ่อเรือล่องทะเลสาบวูฟกังเซนะครับ ก็นี่แหละ St.Gilgen เป็นเมืองที่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็เราก็จะไปจบที่ St.Wolfgang แต่ถ้าเกิดใครจะไปไปขึ้นอันนี้นะครับ เอ่อ Schaffbergbahn นี้นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็เป็นรถไฟ รถไฟแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ย แล้วขึ้นยอดเขานะครับ ซึ่งราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่ สี่สิบ กว่ายูโรเนี่ย แต่เกิดใครอยากขึ้นก็ต้องลงเรือนี้ Schaffbergbahn นี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราถ้าเราขึ้นรอบเที่ยงตามแผนของเราก็ก็จะถึงที่ St.Wolfgang ก็เที่ยงห้าสิบก็ประมาณห้าสิบนาที แล้วค่าเรือนี้จริงๆเหมือนแพงหรือเปล่าไม่ได้แพงนะ ไม่ได้แพงนะ เราเริ่มที่นี่ใช่ไหมครับ St.Gilgen แล้วก็จะไป St.Wolfgang ก็นี่ไงราคานี้ เจ็ดจุดสี่ ยูโร ก็ไม่ได้แพงนะ ถ้าแพงกว่านี้สงสัยเราจะไม่เอาแหละ นี่นะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็คือตรงนี้ St.Gilgen นะครับ แล้วก็มีหลายป้ายมากเลยที่เรา mark เอาไว้นะครับ แล้วเราแต่ว่าท่าที่เราจะลงก็คือตรงนี้ ท่าเรือ St.Wolfgang Markt นะครับ Markt มีคำว่า Markt ด้วยแสดงว่า M A R K T เนี่ยภาษาเยอรมันแปลว่า Market ตลาดนะครับ อาจจะมีตลาดอยู่ตรงนี้ก็ได้ เสียดายเราต้องเดินลากกระเป๋ากัน ส่วนถ้ารถไฟขึ้นภูเขาก็คือตรงนี้แผนของเราก็คือจะเดินเล่นระหว่างตรงนี้กับตรงนี้แหละ จนถึงเวลารถบัสไปต่อ เอ่อไปต่อที่ Bad Ischl นะครับ คงจะประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆในการเดินที่ St.Wolfgang สำหรับ St.Wolfgang นะครับ ซูมเข้ามานี่คือท่าเรืออยู่ตรงนี้ท่าเรือที่เราลงนะครับ St.Wolfgang Markt นะครับ ก็แล้วเราก็เดินอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าไปขึ้นรถไฟก็ตรงนี้ นะครับ นี่โรงแรมเดิมที่เราเคยเคยคิดจะพัก ถ้าเราพักเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่ราคาแพงที่สุดในทริปนี้เลย มากกว่าอินสบรุกที่เราเคยพูดถึงซะอีกประมาณ สี่พัน นิดๆอ่ะเกือบเกือบ สี่พันหนึ่ง อ่ะอยู่ St.Wolfgang นะครับ ก็อันนี้คือท่าเรือที่เราลงอ่าและที่วงกลมไว้คือป้ายรถเมล์เราจะไปขึ้นตรงจุดไหนก็ได้ นะครับ แต่แต่ที่เราตั้งไว้ว่าเราจะขึ้นคือนี่แหละ St.Wolfgang im Salzach Markt เนี่ยครับ
ที่เที่ยวของ St.Wolfgang มีให้เดินอยู่แค่นี้เหรอ
ก็เท่าที่รู้คือไม่ได้มี attraction อะไรเป็นพิเศษนะ เพราะว่าคนที่เขามาที่เนี่ยเขานอกจากพักผ่อนแล้วเขาก็จะเหมือนแบบทำกิจกรรม outdoor กันอะก็ปั่นจักรยาน hiking อะไรพวกเนี้ยเราบังเอิญว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยได้แต่เดินเล่นเฉยๆตอนแรกอยากจะมาขึ้นอันนี้มากเลยนะครับ Schaffbergbahn เนี่ยเพราะว่าเห็นวิวข้างบนแล้วเนี่ยโอ้สวยเลยเพราะว่าตรงเนี้ยนอกจากทะเลสาบวูฟกังเซแล้วเนี่ยยังมีทะเลสาบมอนเซ หรืออีกอีกทะเลสาบหนึ่งจำชื่อไม่ได้เนี่ยคือเหมือนสามทะเลสาบล้อมรอบภูเขานี่เลยนะครับ แต่มาราคาเนี่ยทำไมมันต้องแพงด้วยวะไม่เอ้ยทำไมต้องแพงด้วย แต่ขอแก้ราคานิดนึงไม่ใช่คนละสี่สิบกว่านะ แต่ก็ยังแพงอยู่ครับ ราคาปี สองพันสิบหก ก็ Schaffbergbahn นี้นะครับ ก็ round trip ก็ สามสิบสี่ ยูโรต่อคน ก็ยังถือว่ายังแพงเอาเรื่องอยู่เราสองคนก็ หกสิบแปด แล้ว ก็เลยเออจำเป็นต้องจำใจตัดไป ขนาดแว้งบานที่กามิสปาเทนคนละยี่สิบยังไม่ได้ขึ้นเลย ก็เข้ามาดูเว็บนี้เลยนะครับ schaffbergbahn dot at นี้นะครับ ก็คือเจ้าเนี่ยเขาทำเรือด้วย เรือที่เรานั่งมาก็ยี่ห้อนี้แหละ แต่โชคดีที่เขาให้ถูกนะ โอเค ถ้าไม่ถูกนี่เราคงไม่ได้นั่งเรือแน่เลย อันนี้เราเที่ยวกันที่ St.Wolfgang จบแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆแล้วนั่งรถบัสสาย ห้าสี่หก จากหมู่บ้าน St.Wolfgang นะครับ มาที่เมือง Bad Ischl คือผังของเมือง Bad Ischl นะครับ ก็สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งรถไฟไปต่อที่เมืองโอเบอร์โทรนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามฮัลสตัท ส่วนที่พักของเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห อยู่ใกล้มาก ใกล้สถานีรถไฟมาก รถบัสเรานั่งมาจาก St.Wolfgang ก็จอดตรงนี้ หรือนั่งมาจากที่อื่นก็จอดตรงนี้เหมือนกัน อยู่หน้าสถานีรถไฟนั่นแหละนะครับ ก็เมืองนี้ก็ที่น่าสนใจก็คือมีลำคลองเนี่ย ชื่อลำคลองโทรนนี่นะครับ คล้ายๆโอเบอร์โทรนที่บอกเมื่อกี้เลย ล้อมรอบนี้นะครับนี่ชื่อโทรนนะครับ แล้วก็ไคเซอร์วิลล่าเอ่อเป็น จะเรียกว่าปราสาทก็ไม่เชิง แต่ว่าเป็นคฤหาสน์ที่พักของขุนนาง หรือว่าของราชวงศ์ฮับสเบิร์กเวลามาพักผ่อนที่นี่ แล้วในนี้ก็จะมี ที่เห็นในรูปนะ ก็คือโรงแรมแบบอลังการอย่างกับคฤหาสน์เนี่ยอยู่โซนนี้ด้วย แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกมากมาย แล้วก็วิวทิวทัศน์ก็สวยเหมือนหมู่บ้านที่เป็นรีสอร์ท มีภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีมาก เป็นแนวรีสอร์ทนะ ไม่ได้เป็นแนวคลาสสิกแบบที่เหมือนที่เราผ่านๆมา เราก็สนใจอยากจะมาแวะที่นี่กันเป็นพิเศษนะครับ เราก็จะมีเวลาให้กับที่นี่ก็คือถึงกลางคืนเลยแหละ